อายุมากขึ้นแล้วมีโรคประจำตัว เพราะคุณยังไม่รู้ความลับนี้ครับ ความลับนั้นก็คือ มนุษย์คนเราสามารถป้องกันการเกิดโรคประจำตัวได้ครับ แต่มันต้องเปลี่ยนที่พฤติกรรมก่อน เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโรคเรื้อรังเช่นเบาหวาน ความดันไขมันหัวใจอัมพฤกษ์โรคพวกนี้มันเกิดจากพฤติกรรมเป็นหลัก ถ้าเราแก้ที่พฤติกรรมก่อน มันถึงจะสามารถป้องกันได้ อันที่สองนะครับคนที่เป็นแล้วสามารถลดยาหรือหยุดยาได้ ถ้าคุณแก้ไขที่สาเหตุ อย่างเช่นคุณรู้ว่าความดันโลหิตสูงเนี่ยเกิดจากหลอดเลือดบางส่วนมันไม่ยืดหยุ่น คุณไปทำให้มันยืดหยุ่นความดันจะดีขึ้น คุณรู้ว่าเบาหวานเกิดจากภาวะดื้อต่ออินซูลิน แล้วทำให้ร่างกายมีน้ำตาลเกิน คุณลดทำให้น้ำตาลในกระแสเลือดเนี่ยมันลดลงนะครับ โดยการปรับเปลี่ยนที่อาหารและพฤติกรรมการออกกำลังกายแบบนี้ มันช่วยทำให้เบาหวานดีขึ้นแล้วคุณอาจจะลดยาหรือหยุดยาได้ อันที่สามนะครับคุณต้องเริ่มรู้ก่อนว่าทุกอย่างเริ่มต้นจากตัวคุณก่อน ถ้าคุณไม่พยายามคิดว่าเฮ้ยทุกอย่างฉันเป็นคนสร้างมันขึ้นนะ โรคเบาหวาน โรคความดัน โรคไขมันฉันสร้างมันขึ้น โรคอ้วนลงพุงฉันสร้างมันขึ้น ถ้าเราไม่บอกว่าเฮ้ยเนี่ยมันเกิดจากตัวฉันเองนะเราโทษสิ่งแวดล้อม เราโทษพันธุกรรม เราโทษอย่างอื่นนะโดยที่ไม่โทษตัวเราเองเลย ผลสุดท้ายคุณจะไม่สามารถแก้ไขได้ครับ แล้ววันหนึ่งคุณจะเป็นคนหนึ่งที่มีโรคประจำตัวแน่นอนครับ แล้วผลสุดท้ายตอนนั้นคุณก็จะคิดให้สบายใจแค่ว่าอ๋อ มันเป็นเพราะอายุ แต่ผมอยากจะบอกครับ ช่วง เจ็ด ปีที่ผ่านมาผมอ่านหนังสือเยอะมากเลย เพราะผมเริ่มมองเห็นว่าเอ๊ะผมตรวจคนไข้ไปเรื่อยๆเนี่ยทำไมจำนวนคนไข้มันเยอะขึ้นเยอะขึ้นในขณะที่วิวัฒนาการเกี่ยวกับยาการรักษามันดีขึ้นนะผมรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามียาที่ดีขึ้น แต่เราไม่ได้มีพฤติกรรมหรือความรู้ที่ดีขึ้นนะครับพอความรู้ด้านพฤติกรรมมันไม่ดีขึ้นมันเลยส่งผลให้เราเนี่ยเริ่มป่วยกันมากขึ้น พอเรามีเงินมากขึ้น เรากินมากขึ้น ปรากฏว่าของที่เรากินกลับกลายเป็นของที่ทำให้เราป่วยง่ายขึ้นและเร็วขึ้นนะครับ รักคนไทยทุกคนนะครับ อยากให้คลิปนี้นะครับไปถึงคนไทยมากที่สุดในประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมืองไทยหรือต่างประเทศ เพื่อให้คนไทยรู้ว่าคุณสามารถลดโรคประจำตัว หรือป้องกันโรคประจำตัวของคุณได้ครับ เพียงที่เปลี่ยนจากตัวคุณเองก่อน ออกกำลังกาย พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอ และใส่ใจโภชนาการครับแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ